สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปแรกของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี มื้อนี้เนาะแม่เพนกะได้แนวทางลาวพัฒนานะคะ มาห้าสำนักแล้วนะคะแม่เพนจะมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องไปก่อนนะคะห้าสำนักมีของอ่า ตาปากน้ำโพ หลวงตา เขาฝากมา อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วก็แอดมารวยนะคะห้าสำนักนะคะ อยู่ในคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ ผู้ใดที่ติดตามของห้าสำนักนี้ห้าอาจารย์นี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะคะเนาะตัวเลขทุกตัวที่ทุกท่านส่งมาให้แม่เพนเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ให้เอาไปเทียบเซหลายๆอาจารย์ หลายๆสำนักที่แม่เพ็ญเอามาลงให้ในช่องนะคะ เทียบกันเบิ่งว่ามาตรงกันตัวใดเนาะชอบตัวใดใจมักตัวใดก็จัดไปด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะมื้อนี้ขอให้ดวงเปิดการงานเปิดชีวิตเปิดเนาะ เปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องและก็กับแม่เพ็ญทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยเถินเนาะค่ะอ่ะเอามาเข้าเบิ่งผลงานของ ห้าสำนักงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ งวดวันที่สองวันศุกร์นะคะ ว่าเพื่อเอ่อว่าหาสำนักเพิ่นจะให้จะให้เขาบ่หรือบ่เขาก็มาเบิ่งนำกันนะคะ <coughs> เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ เพราะว่าเว้าผิดตลอดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ย้านแต่สิบ่เข้าหูเพิ่นนะย้านแต่สิบ่เข้าหูคนฟังจั่งซี้นะเว้าไปแล้วก็ได้เนาะ เอามา เรามาเบิ่งผลลาวพัฒนา เลขหกตัวออกที่สองสามสี่สี่ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ห้าตัวสามสี่สี่ศูนย์เก้า สี่ตัวสี่สี่ศูนย์เก้าโอ้ปิดพัดลมก่อนพัดลมก่อยกล้อง เปิดพัดลมเนาะพัดลมมันก่อยอันขาตั้งกล้องสั่นงงเงงงงเงง อ่ะ ส่วนสามตัวบนสี่ศูนย์เก้าสองตัวบนศูนย์เก้าแล้วก็สองตัวล่างสี่สี่นั่นเองนะคะ อ่ะ มาเบิ่งของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ หลุดนะคะงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองห้าหกแปดบนให้มาแปดหลุดล่างให้มาเก้าหลุดนะคะเก้าไปขึ้นบนเนาะ ส่วนของแอดมารวยให้มาเก้ากับศูนย์กอดคอกันมาบนนะคะ เอฟ ซี เนาะกอดคอกันมาบนเก้ากับศูนย์กอดคอกันมาเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่ให้เนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะนี่ให้ศูนย์ ศูนย์ทั้งหน้าเบิดแต่ว่าจับบ่ใส่ศูนย์เก้านะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะของแอดมารวย ของหลวงตาให้มาเก้าเม็ดเดียวเก้ามานะคะมาบนเนาะ จับคู่ให้สูงเกินนะคะออกต่ำเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้ห้ากับแปดหลุดนะคะงวดที่แล้วหลุดเนาะ อ่านจับเลขติดเก้าอยู่แต่ว่าบ่มีศูนย์นะคะศูนย์นี่ให้ศูนย์แปดนี่ค่ะแต่ว่าบ่ออกเนาะให้สามศูนย์แปดเลขออกสี่ศูนย์เก้า ส่วนของเขาฝากมาหนึ่งกับสองก็หลุดเหมือนกันนะคะ อ่ะ เขาก็ได้ผลงานของ ห้าสำนักงวดที่ผ่านมากันแล้วเนาะเขาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดวันนี้วันจันทร์กันเลยนะคะอ่ะเจ้าแรกสำนักแรกวันนี้ก็คือของตาปากน้ำโพนั่นเองเนาะตาปากน้ำโพให้มาวันนี้วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดนะคะ กะจับคู่ชุดสามตัวบนก็จะมีห้าหนึ่งหนึ่งเนาะชุดสองตัวบนล่างมีห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าสามแปดสามนั่นเองค่ะ ตาปากน้ำโพจะบ่ให้เลขเกินนี้แล้วก็บ่ให้หลุดนี้เนาะเพิ่นจะให้แบบนี้ทุกทุกงวดนะคะเนาะ บ่เปลี่ยนแปลงอีกเนาะบ่เปลี่ยนแปลงว่าเออปรับเปลี่ยนเอาสูตรนั้นสูตรนี้มาใส่บ่มีจักเทื่อเนาะเพิ่นจะสูตรใดสูตรนั้นเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเนาะบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยหรือว่า ลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะส่วนงวดที่แล้วเนาะของตาหลุดคันเพิ่นให้เก้ามานี่เพิ่นอาจจะเข้าเนาะค่ะ เอฟ ซี อันนี้ นี่เห็นเพิ่นจับคู่แต่ว่าเพิ่นให้แปดเนาะก็เลยบ่เข้าค่ะ <coughs> ส่วนงวดนี้แน่นอนต้องเข้าแน่นอนค่ะถ้าของตาเนาะหลุดงวดหนึ่งเข้าแน่ๆเลย มาเบิ่งกองตาปากน้ำโพงวันนี้วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดจับคู่ชุดสามตัวบนห้าหนึ่งหนึ่งชุดสองตัวมีห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์แปดศูนย์แล้วก็ห้าสามแปดสามนะคะ อ่ะ <coughs> เฮากลับมาเอาของเขาฝากมากันต่อนะคะสำหรับของเขาฝากมาวันนี้ ลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ากับหกชุดสามตัวบนมีสองคู่ก็คือหกห้าแปดแล้วก็ห้าหกเก้าเนาะชุดสองตัวบนล่างมีห้าแปด หกแปด ห้าเก้ากับหกเก้านะคะ อันนี้เป็นของเขาฝากมาวันนี้ ส่วนงวดที่แล้วหลุดเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ของเขาฝากมาเนาะหนึ่งกับสองหลุดค่ะบอเขานะคะ งวดนี้ให้ห้ากับหกเนาะก็จับคู่ชุดสามตัวบนมีหกห้าแปดแล้วก็ห้าหกเก้าชุดสองตัวบนล่างมีห้าแปด หกแปดแล้วก็ห้าเก้า หกเก้านั่นเองค่ะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่อง <coughs> มาแคปหน้าจอเอาของเขาฝากมาแล้วก็ตาปากน้ำโพกันก่อนนะคะ ส่วนของเขาฝากมากับตาปากน้ำโพตรงกันตัวไหนคะ จับคู่โบตรงกันนะคะ แต่ว่าวิ่งลูดตรงกันที่ห้านะคะเนาะจับคู่โบตรงกัน แต่ว่าจับอ่าแต่ว่าตัววิ่งตัวลูดตรงกันที่ห้านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เราก็เทียบเบิ่งแบบนี้เนาะถ้าว่าเบิ่งจับคู่บ่ตรงกันเฮาก็มาเบิ่งตัววิ่งตัวรูดว่าตัวใดมันตรงกันนะคะก็เอาไปไว้ก่อนเนาะแล้วก็เอาไว้ไปเทียบใส่เบิ่งอีกหลายๆสำนักกันต่อจังซี่นะเนาะอ่ะเฮาไปต่อเด้อจ้ะ มาค่ะบาทนี้ มาต่อที่แนวทางลาวพัฒนาของหลวงตานะคะสำหรับของหลวงตาวันนี้วิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวจับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะคะให้เจ็ดเม็ดเดียววันนี้เนาะจับคู่เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะคะ หลวงตาเพิ่นจะบ่ให้หลายคู่เนาะฟันธงมาเม็ดเดียวเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดนะคะ นี่ค่ะ ก็งวดที่แล้วหลวงตาให้เก้ามาเม็ดเดียวเก้ามาบนนะคะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะงวดนี้ฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียว <coughs> เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะคะสองคู่เนาะ มาต่อของแอดมารวย นี่แอดมารวยก็ให้มาห้ากับหกบนล่างเหมือนกับของเขาฝากมาเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะของเขาฝากมาก็ให้มาห้ากับหกบนล่างส่วนของแอดมารวยวันนี้ก็ให้ห้ากับหกบนล่างจับคู่จะมีห้าสามหกสาม ห้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าแปดหกแปดแล้วก็ห้าเก้าหกเก้านี่ค่ะ ห้าแปดหกแปด ห้าเก้าหกเก้าตรงกับของเขาฝากมานะคะ เอฟ ซี เนาะ สี่คู่นี้ตรงกับของเขาฝากมา ให้เพ่นเทียบให้เบิ่งเนาะนี่ แม่นบ่ เนาะ เดี๋ยวจะว่าไม่เพ่นตัวนี่เนาะตรงกันที่สี่คู่นี้นะคะห้าแปดหกแปด ห้าเก้าหกเก้าวิ่งรูดห้ากับหกตรงกันแล้วก็ห้าตรงกันกับของตาปากน้ำโพแล้วนะคะ เอฟ ซี ห้าตรงกันสามสำนักแล้วนะคะเนาะ <coughs> ส่วนงวดที่แล้วนะคะของแอดมารวย เข้ามาสี่งวดติดต่อกันงวดที่แล้วจับคู่บ่จับคู่ใส่กันก็หลุดเนาะงวดของแอดมารวยนะคะ เอฟ ซี ถึงจะหลายคู่แต่ว่าก็เข้าดีเนาะเข้ามาสี่งวดติดต่อกันนะคะ แล้วก็มาหลุดงวดที่ห้านี่ค่ะ แต่ว่าถามว่าเนาะเพิ่นจับใส่กันบ่หลุดเด้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าวิ่งรูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะนี่ค่ะงวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่างห้ากับหกจับคู่ชุดสองตัวจะมีห้า สาม หก สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แล้วก็ห้า แปด หก แปด ห้า เก้า หก เก้านะคะแคปหน้าจอของหลวงตากับแอดมารวยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปปิดคลิปนี้ด้วยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันต่อเนาะอ่ะได้กันหรือยัง ไปต่อค่ะ ปิดคลิปท้ายคลิปนี้ด้วยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นบ่แยกให้แล้วเนาะบาดนี้เนาะเพราะว่าบนล่างขึ้นบนงวดที่แล้ววิ่งรูดงวดนี้บ่แยกเอามาเป็นบนล่างเลยอ่ะงวดนี้มั่นใจมากค่ะ วิ่งรูด <coughs> อาจารย์บอกว่ามั่นใจมากเนาะวิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นเก้ารองแปดนะคะ ชุดสามตัวบนมีสองคู่ก็คือสอง แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้าจับคู่มีห้าคู่นะคะ ชุดสองตัวบนล่าง เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็แปด เก้าเน้นให้วงกลมให้ที่แปด เก้าเม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี แปด เก้าเม็ดเดียวค่ะ แปดก็ตรงกันกับของไพ่มั้ยนี่ของอันของอันของตาปากน้ำโพหรือเปล่าแปดใช่นะแปดมาตรงกันกับของตาปากน้ำโพนะคะอ่ะส่วนงวดที่แล้วนะคะแปดบอมาบนเก้ามาบนนะคะเก้าล่างขึ้นบนนะคะงวดนี้เพิ่นจะเปลี่ยนสูตรใหม่มาแล้วให้มาบนล่างเลยเนาะเด่นเก้ารองแปดบนล่างนะคะสำหรับตัววิ่งตัวรูดชุดสามตัวบนมีสอง แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้าชุดสองตัวบนล่างมีเก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด หนึ่ง แปด สองแล้วก็แปด เก้าเน้นที่แปด เก้าเม็ดเดียวนะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกับหกเออกับห้าสำนักนะคะในคลิปนี้ค่ะ เอฟ ซี จ๋าลาวพัฒนาของห้าสำนักนะคะขอให้แตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงๆค่ะวันนี้เนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะอ่ะผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวนะคะเข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะสั่งไปเลยนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้มีทางอ่ามี ลูก อหย่างเขาเจ้าเอิญอหย่างก็ เดี๋ยวจะมีเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟให้ถึงที่ถึงใจแน่นอนนะคะ เนาะอ่ะฝากด้วย ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ